สามกิโลเมตรนะครับห้ากิโลเมตรแล้วก็สิบกิโลเมตรนะครับก็กิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมงานคืนสู่เหย้านะครับ ชาวฟ้าน้ำเงินนะครับโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะครับซึ่งปีนี้ของโรงเรียนเราเราก่อตั้งมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีแล้วนะครับโดยของเราเราก่อตั้งตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับกิจกรรมที่สามนะครับก็ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ นะครับโดยทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น ต้นไทรนะครับสี
ทุกท่านนะคะได้เดินมาเที่ยวที่บริเวณถนนคนเดินไทยหลงนะคะ ก็ขอเชิญแวะที่บูธของเราก่อนนะคะ ทางโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ ได้มาเปิดบูธในการประชาสัมพันธ์นะคะ รวมถึงการรับสมัครนะคะ กิจกรรมเดินวิ่งชิงถ้วยพระราชทานนะคะของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งในการวิ่งมีทั้งหมดสามระยะด้วยกันค่ะ ก็คือสามกิโลเมตรห้ากิโลเมตรและ
แล้วก็สิบกิโลเมตรครับ
สิบกิโลเมตรค่ะ และในวันนี้นะคะเรามี
ในการจัดกิจกรรมนะครับก็ขอเชิญแวะเข้ามาได้เลยนะครับ หากสนใจซื้อเสื้อนะครับก็สามารถแวะเข้ามาสอบถามได้นะครับของเราก็จะมีไซส์ตั้งแต่ ก็โดมนี้ก็สามารถจุได้ถึงเกือบ สามพัน คนด้วยกันนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่า อยากจะสมทบทุนง่ายๆนะครับวันนี้นะครับเรามีเสื้อ ก็เพื่อร่วมสร้างโดมนะครับ ร่มไทรทองนะครับของโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะครับโดยทั้งสามกิจกรรมนี้นะครับก็ทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะนำมาใช้ในการสร้างโดมเพื่อน้องนะครับโดย ขอเชิญเลยนะครับสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับในถนนคนเดินนะครับไทยโลกของเรานะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับสนใจที่จะร่วมกิจกรรมนะครับ